สวัสดีครับ พวกผมอาร์ตคัตเตอร์เกมเมอร์หนึ่งนะฮะหรืออาร์ตนั่นเอง
กี่โมง
วันนี้จะมาดูกัน ที่ จี เอ็ม ส่งอะไรมาไม่รู้ครับ แล้วมันก็ กัปตันยูอ่ะ คืออะไร เนี่ย ลองดูครับ ล็อกไว้ก่อนจะซวยเอา นี่ครับ ไอเนี่ย
เฮ้ยตำรวจโทรมา
อยากรู้ว่าคืออะไรครับ ถ้าใครรู้นะฮะ ก็ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนะครับ ไม่ต้องกลัวนะฮะ คำถามก็คืออีเวนต์นี้มันยังไม่ถึงครับ มันเป็นวันที่ห้าหรือวันที่แปดครับ เป็นผู้โชคดี นั่นแหละ โคตรโชคดีอ่ะ โคตรโชคดีครับเจอจริง
ต้องทำยังไงอ่ะ
ฮะ
ต้องทำยังไง
ไม่รู้ดิ ตอนนี้ก็มีอีเวนต์ของ ไอ้ราชวงศ์ก็คืออีเวนต์เกี่ยวกับจี้นะครับ ไม่มีอีเวนต์ตัวละครนะครับ
เฮ้ยตำรวจโทรมา
อีเวนต์จี้ แล้วก็มีลูกเต๋า โทรใหม่นะฮะ จาก Twinkle Star นะฮะ โอเคนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ
ไม่มีแล้ว
อีเวนต์เข้าเจ็ดวันก็เออจริงด้วย ยังไม่ให้คนดูเลย อีเวนต์เข้าเจ็ดวันดีมากครับ อีเวนต์เข้าเจ็ดวันเนี่ย โคตรชอบเลย นี่ครับ
เฮ้ยไหนลองเข้าดิเผื่อได้มั่ง
วันที่หนึ่งครับ ตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางครับ ก็คือวันนี้แหละ ได้ของ A S
ขี้โม
วันที่สอง
ขี้โมอะ
จี้ก็คือแสง S วันที่สามแสนทองนะฮะ วันที่สี่ตั๋วสุ่มเครื่องราง S นะฮะ วันที่ห้าห้าสิบเพชร วันที่หกหนึ่งแสนทอง วันที่เจ็ดหนึ่งร้อยเพชรนะครับ ผมว่าดีมาก
ได้เหมือนกันเว้ยเฮ้ยทำไมเราก็ได้อะ
ระยะเวลาครับหนึ่งนะครับ ใครนะ
เฮ้ยทำไมเราก็ได้อะ
ไม่รู้นะฮะมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
เฮ้ยบัตรใครมา
มันก็ไม่มีของนะ อะไรเลย ที่ว่ามันไม่เกี่ยวกับ อีเวนต์ตัว
เฮ้ยเฮ้ย
มันมาจากไหน
ได้ก่อนกำหนดเหมือนกันเลย
ฮะ
เฮ้ย
ตันยู เฮ้ยไหนก็ได้ครับ
อันนี้ได้เป็นการ์ดเลยได้เป็นตัว
เฮ้ยนี่มันตัวเลย ได้ไง ทำไมเราเป็นการ์ดวะ
อ๋อ
เอองง เพื่อนได้เป็นตัวครับ
ย่อใช้ไม่ได้ด้วยวัตถุดิบพิเศษ
เดี๋ยว เดี๋ยวส่งให้ดู เดี๋ยวส่งให้ดูแป๊บนึงนะฮะ ผมได้เป็นปีกนะฮะ ดูให้ดีนะฮะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวส่งให้ดูแป๊บนึงนึงกำลังเปิดกล้องกำลังเปิดกล้อง นี่ฮะ
ได้ได้ไงไม่รู้นะครับ
นี่ได้เป็นอย่างนี้นะฮะ เป็นการ์ดวัตถุดิบพิเศษเหมือนกันนะฮะ
เป็นกะหรี่นะ
ตัวเนี้ยไม่ใช่ละ นี่ฮะ ตัวเนี้ยผมได้เป็นปีกงงไหมครับ ถ้าใครรู้ก็ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนะสำหรับคลิปนี้นะฮะ อาร์คเตอร์เกมเมอร์หนึ่งก็ขอลาไปก่อนนะฮะ แล้วคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ บาย